ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าทุกคนนอนต่อแถว <laughs> ชอบ ก็ พูดถึงงานจับมือก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เรียนมามิ้งเขาเก็บเงินค่าทิชชู่เพิ่มนะเปลือง <laughs> คือหยิบเยอะมากทุกคน แต่เราพยายามซึ้งกับเธอแต่เธอชวนเราขำ <laughs> เธอหรือเปล่า ใช่เธอหรือเปล่า จำแฟนคลับเก่งมาก เคยเผาแฟนคลับปะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ก็มีบ้าง ก็พยายามจะจำทุกคนให้ได้หมดเลย แต่ก็จำได้ไม่หมดหรอกทุกคน บางทีมามิงก็มีจำผิดบ้างก็มีแบบว่าเขาถามว่าจำได้ไหมอย่างเงี้ย แล้วเราก็พูดใช่ปะแล้วก็ไม่ชื่อชื่อคนอื่นอย่างเงี้ย ก็แบบว่า <laughs> ไม่นะ ห้ามจำเรานะ ลืมลืมไปเลย จะต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นใคร รอบหน้าที่กทมทุกคนเตรียมแผ่นแปะ และเสือเลยปวดหลังแน่ โอ้ยทุกคน เกรงใจทุกคนอะ <laughs> มามิงนั่งแต่ทุกคนยืน รอบหน้ามามิงยืนบ้างดีไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าทุกคนนอนต่อแถว <laughs> ตอนไปจับมือไม่รู้จะวางสายตาไว้ตรงไหนจะมองตาก็เขิน นี่ไงมีตัวช่วย ถ้าเกิดไม่รู้ว่า ว่าจะโฟกัสมองอะไรก็สามารถมองน้องคนนี้ได้นะคะ น้องกระตุยพงกหัวเงือบเงือบ เงือบเงือบเงือบ อือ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 
ก็เรื่องไหนที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจ